สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้แปลงนี้เป็นอีกแปลงหนึ่งที่เจ้าของคนเดียวกันนะคะ ท่านอดีตกำนันนพดลแสนทรงสิริบ้านน้ำเปินตำบลปากกลางอำเภอปัวจังหวัดน่านนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ เช้านี้เราได้ไปดูแล้วว่ากำลังเก็บผลผลิต ซึ่งอันนี้เป็นอีกแปลงหนึ่งนะคะ ที่จะพาทุกท่านมาชมว่าผลลัพธ์ ดกมากๆเลยนะคะ โอเคนะคะ มาดูนะคะ ถุงคาร์บอนนะคะ ถ้าเป็นถุงสีขาวนี้ก็จะเป็นของปีที่แล้วหรือปีหลายปีละนะคะ แต่ถ้าเป็นสี น้ำตาลสดๆแบบนี้ก็จะเป็นถุงคาร์บอนที่ เพิ่งซื้อปีนี้หรือว่าใช้มาปีสองปีเองนะคะ อายุการใช้งานยังไม่เยอะนะคะ ซึ่งผลผลิตที่ ปีนี้ต้องซื้อถุงคาร์บอนเพิ่ม เนื่องจากว่าเจ้าของบอกว่าทุกปีแล้วเนี่ยใช้ปุ๋ยทั่วๆไปตามท้องตลาดที่เราเคยใช้มานะคะ เจ้าของก็จะห่อถุงคาร์บอนนี้ประมาณสัก หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ใบ หนึ่งหมื่นห้าพัน ใบต่อปีนะคะ ซึ่งปีนี้เนี่ยผลผลิตเพิ่มขึ้น เพราะว่าได้ใช้ปุ๋ย สิบสอง สี่ สี่ ตัวนี้นะคะพ่นไปสองรอบ ปีนี้จึงทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งหมื่นห้าพัน ลูก กลายเป็น สี่หมื่นห้าพัน ถึง สี่หมื่นแปดพัน ลูกนะคะ สี่หมื่นห้าพัน ถึง สี่หมื่นแปดพัน ลูกนะคะ ก็เลยต้องซื้อใบใหม่นะคะ ถุงคาร์บอนใบใหม่เพิ่มขึ้นนะคะ โอเคไปดูความดกของมันนะคะ ฝั่งนี้ค่ะ นะคะ ว่าเห็นสังเกตเห็นว่าต้นไม้นะคะ เป็นต้นไม้ที่อายุมากแล้วนะคะ แต่ว่าอ่าแต่แต่ว่าให้ผลผลิตดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่า ตัวนี้มีขั้วเหนียวนะคะ ตัวนี้มีขั้วเหนียว มียืดช่อ เรื่องของดอกเอ่อยืด เรื่องเร่งดอกเร่งผลนะคะ ยืดช่อให้ช่อใหญ่ ให้ขั้วเหนียวไม่ร่วงนะคะ มีหมดอยู่ในนี้แล้วนะคะ ฉะนั้นใครที่ปลูกมะม่วง ลำไย มังคุด ละมุด เงาะนะคะ พ่นได้หมดเลยนะคะ ใช้อัตราส่วน ยี่สิบ ซีซี ต่อน้ำยี่สิบ ลิตรนะคะ ถ้าเป็นถัง สองร้อย ลิตรใหญ่ก็ต้องใช้อัตราส่วน สอง ฝา ฝาหนึ่งก็คือ หนึ่งร้อย ซีซี ต้องใช้ สอง ฝานะคะ โอเค เราตามมาด้านหลังนะคะ ค่ะ พอน้ำ ตามน้ำหนึ่งว่าด้านหลังนะคะ สังเกตเห็นว่าต้นไม้จะเป็นต้นไม้ที่อายุมากแล้วนะคะ ต้นของมะม่วงนะคะ แต่ว่าให้ผลผลิต ดกมากเลยนะคะ โอเคนะคะ ต้องบอกเลยว่าปรบมือดังๆให้กับ สิบสอง สี่ สี่ ด้วยนะคะ สิบสอง สี่ สี่ ก็ให้ผลลัพธ์ดีมากเลยนะคะ มีความสุขค่ะ มีความสุขทุกครั้งที่ได้ มาติดตามผลลัพธ์ แล้วก็รู้เลยว่าเราได้นำเสนอสิ่งดีที่สุดให้กับ พ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรนะคะเขาก็ได้ พอเอาไปพ่นแล้วได้ผลลัพธ์ดีๆก็หมายความว่านั่นคือพ่นเพิ่มผลผลิตแล้วก็ราคานะคะซึ่งบอกเลยว่าแปลงของเจ้าของนี้นะคะได้ผลได้ราคาดีกว่าเจ้าอื่นๆนะคะเจ้าของมากระซิบบอกว่าเจ้านี้เราได้ราคาดีกว่าเจ้าอื่นๆนี่นะต้องบอกเลยว่าประทับใจมากๆเลยนะคะลูกใหญ่มากๆเลยนะคะ โอเคนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราลองแกะดูนะคะโอเคนะคะเดี๋ยวเราลองแกะดูว่าข้างในผลเป็นอย่างไรนะคะโอ้ใหญ่มากเลยนะคะอันนี้นะคะเขาจะทำถุง คาร์บอนไว้อย่างดีนะคะ ว้าว นะคะลูกหนึ่งเมื่อกี้เราชั่งที่นู่นนะคะที่นู่นคือเก็บละ ลูกหนึ่งประมาณเจ็ดขีดนะคะสองลูกเนี่ยโลกว่าเลยนะคะ ลูกเล็กๆในประมาณสักอย่างต่ำเลยก็ประมาณสักห้าขีดเลยนะคะอันนี้ลูกใหญ่นะ สมบูรณ์มากนะคะอันนี้เจ้าของบอกว่าโอ้โหปีนี้นะคะ เงินหมื่นเงินแสนไม่กลัวเลยนะคะได้แน่นอนนะคะแต่ละลูกใหญ่มากนะคะผลผลิตนี่นะคะเต็มเลยนะคะโอเคนะคะ โอเค บอกเลยว่า ทุกกิ่งติดหมดเลยนะคะแล้วก็ลูกใหญ่มากๆเลยนะคะโอ้แต่ละลูกเนี่ยจับดูใหญ่มากนะคะผล บอกเลยว่าประทับใจมากเลย นะคะฝั่งนี้ค่ะ นะคะว้าว ขนาดบางกิ่งเล็กๆข้างในนี้นะคะเดี๋ยวเราลองแกะดูอีก อีกลูกซิว่าใหญ่เหมือนกันไหม เดี๋ยวจะหาว่าเลือกลูกใหญ่ๆว้าว เดี๋ยวลองเทียบกับอันนี้นะคะเทียบกับขวดของขวดของเรานะคะนี่ นะคะ ค่ะ เดี๋ยวแกะอีกลูกหนึ่งซิว่า ใหญ่ไหม จะได้รู้ว่า ผลมันเป็นอย่างไรบ้าง ไม่ร่วงนะไม่ร่วงนะ ว้าว นี่เอาถุงสิบเอ่อปุ๋ยสิบสองซีซี นี่มาเทียบดูนะคะโอ้โห นะคะใหญ่มากผิวสวยมากนะเจ้าของบอกว่าผิวสวยมากนะ เราไม่รู้หรอกว่าที่ผ่านมาเขาปลูกเป็นอย่างไรบ้างหรือว่าใช้ปุ๋ยทั่วๆไปแล้วเป็นอย่างไรแต่ว่าปีนี้เจ้าของบอกเลยว่าผลลัพธ์ของ สิบสอง ซี ซี ช่วยเพิ่มผลผลิตให้ เยอะมากๆเลยนะคะปีนี้เดี๋ยวเจ้าของเก็บรุ่นนี้เสร็จปุ๊บก็จะ แต่งกิ่งแล้วก็จะ พ่น สิบสอง ซี ซี เลยนะคะบอกเลยว่าใครที่ตัดสินใจใช้ สิบสอง ซี ซี ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ อันนี้เป็นถุงคาร์บอนนี่ใช้จนกว่ามันจะพังแล้วก็ไม่สามารถใช้งานได้นะถึงจะทิ้งนะคะ อันนี้เขาก็จะมีตัวตัวเหล็กอยู่ตรงปากถุงที่จะมัด ง่ายต่อการใช้มากๆเลยนะคะซึ่ง ตำบลป่ากลางเนี่ยเป็นมะม่วงแปลงใหญ่ของจังหวัดน่านเลยนะคะ ค่ะสวนแปลงใหญ่เลยที่ส่งออกเมืองนอกญี่ปุ่นประเทศจีนนะคะฉะนั้นเกรด เอ ทุกลูกเนี่ยเขาจะส่งออกเมืองนอกหมดเลยนะคะเมื่อกี้เราวัดแล้วว่าลูกของแต่ละลูกที่ส่งออกเมืองนอกเนี่ยเท่ากับขวดปุ๋ยน้ำ สิบสอง สี่ สี่ ของเราเลยนะคะแล้วก็ปีนี้เพิ่มผลผลิต เยอะขึ้นนะคะเยอะมากๆเลยเพิ่มเป็นบอกว่าเป็น สองสาม เท่าตัวนะคะเพราะว่าจากที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ยกลายเป็น สี่หมื่นห้าพัน ถึง สี่หมื่นแปดพัน พี่น้องคิดดูนะคะประทับใจมากๆเลยนะคะโอเคนะไปต่อนะคะเพื่อให้ทุกท่านได้ชมนะคะโอเคเราจะแกะนี่อีกลูกหนึ่งว่าเป็นอย่างไรนะคะจากการที่เขาอยู่ว้าว ว้าวใหญ่มากเลย นะคะลูกนี้ประมาณเมื่อกี้เราชั่งมาแล้วลูกนี้ประมาณเจ็ดขีดน่าจะได้นะคะเทียบกับอันนี้ว้าวใหญ่มากเลยนะคะอันนี้ จับมากับมือสัมผัสมาแล้วอยากให้พี่น้องของเราได้ใช้ปุ๋ยน้ำ สิบสอง สี่ สี่ ขวดนี้นะคะเพราะว่า เป็นหัวเชื้อเป็นขวดเดียวที่ครบหัวเชื้อ ยี่สิบสาม ชนิดตั้งแต่ธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมนะคะบอกเลยปุ๋ยเคมีอินทรีย์ชีวภาพฮอร์โมนทุกตัวอยู่ในนี้ เร่งเร่งดอกเร่งใบเร่งผล ยืดช่อน้ำส้มควนไม้พระเอกที่สุดที่อยู่ในนี้คือสารฟลาโวนอยด์ค่ะฟลาโวนอยด์คือตัวที่จะไป ขยายเซลล์พืชนะคะจากผลที่เล็กๆก็จะทำให้ผลใหญ่มากขึ้นจากลูกที่แบบเวลาออก ติดลูกเล็กๆแล้วมันจะร่วงนะคะขั้วเหนียวก็มีอยู่ในนี้แล้วนะคะฉะนั้นบอกเลยว่าง่ายๆต่อการใช้มากๆเลยแล้วก็สะดวกสบายนะคะเราแค่ เทใส่น้ำเปล่าผสมแล้วพ่นได้เลยนะคะปีนี้เจ้าของบอกว่าเดี๋ยวตกแต่งกิ่งเสร็จปุ๊บเขาจะยกเป็นลังมาใช้นะคะบอกเลยว่าปีหน้าสวยกว่านี้อีกนะเดี๋ยวปีหน้าเราจะมาติดตามผลลัพธ์อีกรอบหนึ่งนะคะ โอเคเราก็ไม่ให้เสียของนะคะ ห่อให้เหมือนเดิมนะคะ โอเคนะคะ ประทับใจจริงๆนะคะ ว้าว นะคะโอเคนะคะก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้มาชมคลิปนี้นะคะถ้าอยากจะเห็นว่า ผลลัพธ์เป็นอย่างไรนะคะอยากให้ทุกท่านเปิดใจตัวนี้ใช้ได้ทั้งพืชทั้งพืชล้มลุกแล้วก็ไม้ดอกไม้ประดับได้หมดเลยนะคะได้พืชทุกชนิดนะคะกรณีตัวนี้มีส่วนป้องกันกรณีถ้าใช้ก่อนที่พืชของท่านจะมีเชื้อโรคเชื้อราไวรัสต่างๆเนี่ยตัวนี้ก็ป้องกันไม่ให้มีนะก็ใช้เฉพาะตัวนี้แต่กรณีที่พืชของท่านเป็นเชื้อราเป็นเชื้อโรคแล้วนะจำเป็นอย่างยิ่งที่ท่านจะต้องเอายาฆ่าเชื้อโรคตัวนั้นนะคะผสมกับปุ๋ยตัวนี้พ่นไปทีเดียวซึ่งเวลาพ่นไปแล้วเนี่ย ตัวนี้จะไปขยายเซลล์ไปฟื้นฟูนะคะมีสภาพทำให้เซลล์พืชต่างๆที่มีปัญหามีโรคอยู่แล้วเนี่ยตัวนี้นะคะพระเอกฟลาโวนอยด์ของเราจะเป็นตัวไปฟื้นฟูให้พืชกลับมามีชีวิตชีวากลับมาดูด กินอาหารเหมือนเดิมได้นะคะจะทำให้ยืดเซลล์พืชได้เร็วขึ้นนะคะสังเกตเห็นว่า ถ้าเป็นตระกูลพืชล้มลุกเนี่ยเวลาที่พ่นไปแล้วสามวันห้าวันท่านจะสังเกตเห็นเลยว่าต้นพริกของท่านจะเขียวจะใหญ่ขึ้นต้นหอมผักชีของท่านจะยาวยาวขึ้นนะความสูงจะท่านจะรู้เลยนะคะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านได้ใช้ปุ๋ยดีๆนะคะหนึ่ง หนึ่งขวดที่ทดแทนได้ปุ๋ยหลายๆตัวเราไม่ต้องซื้อหลายตัวนะคะฉะนั้นบอกเลยว่าบริษัทก็ผลิตมาให้ทุกท่านได้ใช้ปุ๋ยดีๆเพิ่มผลผลิตลดต้นทุนลดเรื่องของค่าแรงต่างๆให้ทุกท่านนะคะฉะนั้นใครที่เห็นคลิปนี้อยากได้ปุ๋ยน้ำ สิบสอง สี่ สี่ ตัวนี้ก็ติดต่อน้ำหนึ่งตามเบอร์โทรข้างหน้านี้เลยนะคะเพราะว่าตัวนี้เป็นขวดเดียวเท่านั้นที่จบทุกตัวมีครบอยู่ในนี้แล้วนะคะฉะนั้นขอบคุณที่ทุกท่านติดตามในการติดตามผลลัพธ์ในวันนี้ด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้น้ำหนึ่งด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านสวัสดีค่ะ